ก็ วันนี้ อัปเดตสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะครับ พี่น้องที่อยู่ในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่สองนะครับบริเวณอีสานตอนบนตอนล่างก็ ปลอดภัยนะครับปลอดภัยนะครับไม่มีการปะทะกันนะฮะและผมคาดการณ์ว่าจะยังไม่มีการปะทะกันอีก หลายวันนะครับท่านก็จะได้ใครที่ขนข้าวขนของอพยพออกไปนอกบ้านก็จะได้กลับมาดูแลบ้านช่องได้อะไรได้นะครับ อีกอันหนึ่งนี่ต้อง ขอชื่นชมนะครับ ขอชื่นชมกองทัพเรือนะครับ เฉียบขาด นะครับเฉียบขาด กองทัพเรือได้รื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนของ ชาวเขมรที่รุกล้ำเข้ามาในดินแดนไทยที่จังหวัดตราดนะครับ สามแห่ง สามแห่ง รื้อเลยกองทัพเรือไม่ฟังเสียงใครครับ ไม่เน้นเจรจาครับ มึงล้ำมาเตือนไปแล้วบอกไปแล้วยังไม่ฟังรื้อ กองทัพเรือรื้อไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอชื่นชมนะครับ ชื่นชมกองทัพเรือนะครับ ท่าน เฉียบขาดดีนะครับท่านเฉียบขาดดีนะครับ ในเมื่อเรายืนยันว่าเป็นแผ่นดินไทย มีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นแผ่นดินไทย เราก็บอกไปแล้วเตือนไปแล้วแต่เขมรยังไม่ฟัง ก็ลื้อครับดูซิว่า มันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมอยากให้ มีความเด็ดขาดอย่างนี้นะครับ ถ้าไม่งั้นมันคาราคาซังไม่จบไม่สิ้นนะฮะไม่จบไม่สิ้นจุดไหนที่เราชัดเจนว่าเป็นแผ่นดินไทยแน่นอนแล้วเนี่ยก็ ผมสนับสนุนนะครับให้ลื้อนะครับ ลื้อไปก่อนนะครับแล้วก็ ไทยกับกัมพูชา ก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดครับฮุนเซนฮุนมาเน็ตก็ต้องเปลี่ยนแนวคิดนะครับว่าพื้นที่ตรงไหนหนองยาแก้ว หรือแม้แต่พื้นที่ ในเขตจังหวัดตราดจันทบุรีตราดสระแก้วตรงไหนที่เป็นของไทยชัดเจนอยู่แล้วและท่านมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่ตั้งแต่สร้างศูนย์อพยพเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบแปด จนเปิดศูนย์ใหญ่ ไอ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ขอร้องว่าให้ไทยเห็นแก่มนุษยธรรม เปิดศูนย์ อพยพ แล้วท่านไม่ยอมถอนไปอ่ะเราประท้วงไปไม่รู้กี่ครั้งท่านไม่ยอมถอนไปตรงนี้นะครับกัมพูชาก็จำเป็นต้องยอมรับความจริงแล้วก็คุยกันก็ยกให้แผ่นดินไทยไปนะครับ ส่วนการจะเยียวยาประชาชนคุณ ว่าเขาไม่มีบ้านอยู่แล้วจะไปอยู่ยังไงนั่นเป็นเรื่องที่ฮุนเซนจะต้องดำเนินการ เยียวยาจัดหาที่อยู่ใหม่ ส่วนกำลังทหารที่คุณเอามาตรึงชายแดนก็ ถอนกำลังกลับที่ตั้งไปถ้าอย่างนี้มันก็ถึงจะเริ่มพูดคุยกันรู้เรื่องครับ ถึงจะเริ่มพูดคุยกันรู้เรื่องอย่าไปสร้างข่าวเท็จอย่าไปสร้างประเด็นเพื่อหวังจะไปให้ ชาวโลกเข้ามา ไกล่เกลี่ยมาพูดคุยแล้วครับมันเป็นเรื่อง ที่ ไทยกับกัมพูชา มีปัญหากัน แนวชายแดนติดกันมันจะต้องพูดคุยกันไม่นั้นมันไม่จบหรอกครับมันไม่จบหรอกครับความเดือดร้อนมัน เดือดร้อนแก่ประชาชนทั้งสองฝ่ายนะครับประเทศไทยก็เดือดร้อนนะครับพ่อค้าพ่อขายบริเวณแนวชายแดนก็เดือดร้อนแต่เดือดร้อนเนี่ย คนไทยทนได้คนไทยยอมเสียสละแต่ว่าคนที่เดือดร้อนมากๆจริงๆคือพี่น้องประชาชนชาวกัมพูชา นะครับ พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเขาเดือดร้อนมากครับ สภาพเศรษฐกิจรัฐบาลก็ไม่มีเงินมาอุดหนุนไม่ได้มาช่วยเหลือเยียวยาเหมือน ประเทศไทย แต่ฮุนเซนเองคุณก็แย่แย่ตรงรายได้ที่คุณได้จากบ่อนการพนันจากแก๊งสแกมเมอร์แก๊งหลอกลวงฉ้อโกง คุณไม่คิดจะแก้ไขปัญหาเหรอเออถ้ายังตรึงกันอยู่อย่างนี้มันก็ไม่จบครับ ยิ่ง รัฐบาลไทยปัจจุบันนะครับของท่านนายกอนุทินก็บอกชัดเจนแล้วนะครับว่าจะไม่ยอมสินเสียสูญเสียดินแดนแม้แต่ตารางนิ้วเดียวนะครับ แล้วก็ให้อำนาจฝ่ายทหารในการพิจารณาที่จะปฏิบัติการตอบโต้นะครับเพราะฉะนั้นอย่ามาเสือกอีกนะ ไอ้ที่มาแย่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 อย่างเงี้ยนะครับ เวลาไทยสวนกลับไปก็จะเจ็บ และก็จุกนะครับแล้วจะมาครางอิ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 งอีกนะครับ ผมเองยังไม่วิเคราะห์ว่ามีการปะทะกันนะครับ ผมยัง ไม่วิเคราะห์ว่ามีการปะทะกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเราวิเคราะห์ว่า มันจะต้องแย่มันจะต้องแย่เรามันจะต้องยั่วเรานะครับช่วงวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบเจ็ดนะครับตอนนั้นคือก่อนประชุม ยู เอ็น ไง มันจะสร้างสถานการณ์นะครับแล้วจะไปอ้างกับทาง ยู เอ็น กับทางนานาชาติว่าเราไปรังแกมันนะครับไอ้เขมรเนี่ยมัน มันสร้างฉากเก่งนะครับมันเปิดฉากล่อเราก่อนนะครับตอนล่อเรามันไม่อัด มันไม่อัดวิดีโอนะครับพอเราถ้าสวนกลับไปมันจะอัดวิดีโอนะครับ แต่ว่าประชุม ยู เอ็น มันผ่านมาแล้วไงนะครับประชุม ยู เอ็น ผ่านมาแล้วแล้วก็ ของเราเนี่ย เข้มแข็ง กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศเข้มแข็งนะครับ ฮุนเซนฮุนมาเน็ตหรือทหารเขมรเนี่ยเขายังขยาดอยู่นะครับเขาขยาด อิทธิฤทธิ์ของเครื่องบินรบเรานะครับ ยังขยาดอิทธิฤทธิ์ของเครื่องบินรบเรานะครับ พอเริ่มมันเริ่มแย่มาเครื่องบินเราก็ขึ้นเลยฟืดนะครับ แค่บินนี่ก็ แทบจะช็อกตายกันหมดแล้วครับ นะครับ ผมไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไทยประชาชนพี่น้องคนไทย ชีวิตทหารไทยหรือชีวิตทหารเขมรผมไม่ได้มีความสุขแล้วครับ ถ้าเกิดใครต้องมาสูญเสียชีวิตนะครับ ใจผมนะ อยากให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยกลับไปคิดไต่ตรองให้รอบคอบเถอะ นะครับมันจะทำให้ประเทศชาติคุณชิบหาย นะครับ มันไปไม่ได้อะคุณเป็นผู้บริหารอย่างไรหวังแต่ผลประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียวนะครับสละ ยอมเสีย ให้ชาวบ้านเขา ย่ำแย่กันไปหมดเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนคุณนะครับในเมื่อมันไปไม่ได้แล้วเนี่ย รัฐบาลนี้อยู่เนี่ยจริงอยู่ว่าสี่ สี่เดือนจะยุบสภา สี่เดือนยุบสภาก็ต้องประกาศ ประกาศ กกต.จะประกาศสมัครรับเลือกตั้งรับเลือกตั้งเสร็จก็ประกาศรับรองผล ประกาศรับรองผลกว่าจะสรรหารัฐบาลใหม่ก็ประมาณแปดเดือนนะ ผมก็คิดว่าปิดด่านไปอีกแปดเดือนนะ และคุณคิดว่าฮุนเซนคุณคิดว่าคุณไม่ตายเหรอปิดด่านไปอีกแปดเดือนนะครับ แล้วถ้าได้รัฐบาลใหม่มาเป็นรัฐบาล อนุทินอีกเนี่ย เขาก็ยึดนโยบายอย่างนี้ต่อไปเนี่ยมันก็ชิบหายนะครับแล้วที่คุณมาพูดนะที่มึงมาพูดนะ ว่าปิดร้อยปี กัมพูชาก็ ไม่สูญหายไปไหนใช่กัมพูชาไม่สูญหายแต่ประชาชนพี่น้องชาวกัมพูชาเขาแย่ มึงก็ไม่เดือดร้อนหรอกคุณเซนมึงไม่เดือดร้อนหรอกเพราะมึงแดกไปได้เป็นแสนล้านแล้ว นะครับเอาทรัพย์สินเอาเงินไป ฝากประเทศออสเตรเลีย นะครับพร้อมที่จะบินหนีออกนอกประเทศอยู่แล้ว นะแต่พี่น้องประชาชนชาวชาวบ้านน่ะชาวบ้านชาวเขมรน่ะเขาจะตายอะสินะ ยังตะแบงไม่เลิกเลยหืมไอ้แก่นี่มึงตะแบงไม่เลิกจริงๆนะ